สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 21 สิงหาคม ปี 68 นะครับ คลิปนี้จะมาในทางของฮานอยนะครับ FC ทางช่องที่เป็นคอฮานอยนะครับเนาะ ฮานอยมีทุกวันนะครับ ฮานอยมีทุกวัน คอรัฐบาลไทยก็รอไปก่อนนะครับเนาะ 2 อาทิตย์โดยประมาณ ฮานอยมีลุ้นทุกวัน ลุ้นสบายๆนะครับเนาะ ไม่ต้องกดดันอะไรนะครับเนาะ ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะหารสองไหม มีครึ่งราคาไหม ไม่ต้องกลัวครับเนาะ เต็มๆ แน่นอน ถ้าถูกรางวัลนะครับเนาะ สำหรับคอฮานอยนะครับเนาะ ให้ FC ทางช่องก็เป็นคอแนวทาง ก็ย้ำนะครับ เป็นเพียงแค่แนวทางเหมือนเดิมครับเนาะ แนวทางก็มีเข้า มีหลุด มีถูก มีผิด คละเคล้ากันไปเหมือนเดิม เหมือนเช่นเคยนะครับ เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นครับเนาะ ไม่มีใครสามารถให้แนวทางถูกได้ทุกวัน เป็นไปไม่ได้นะครับเนาะ ถูกผิดคละเคล้ากันไปเหมือนเดิม สำหรับคอฮานอยนะครับ ส่วนคอตำลาวก็รอวันศุกร์ครับเนาะ วันศุกร์ มาถึงคอตำลาวก็เมื่อคืนก็ ใครเป็นคอตำลาวก็ดีใจด้วยครับเนาะ ก็ตัวเน้นๆ เลยนะครับเนาะ เมื่อคืนเราชนะมาสองงวดติดนะครับเนาะ ลาวพัฒนาหรือตำลาวนะครับเนาะ ใครคอตำลาวก็รอวันศุกร์นะครับ รอวันศุกร์ ก็คลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะครับเนาะ ก็ไม่ได้อัดคลิปสดเหมือนเช่นเคย ก็คลิปพาน้องนนท์มาทำธุระที่บ้านนะครับเนาะ ทำธุระต่างจังหวัด เสร็จแล้วก็ก่อนกลับบ้านก็พาแวะให้อาหารปลานะครับเนาะ ปลาออกกำลังกาย ที่จริงริมสระน้ำจะมีลู่วิ่งนะครับเนาะ มีลู่วิ่ง มีของเล่นออกกำลังกายหลายอย่างนะครับเนาะ พาน้องนนท์ไปเล่นเสร็จก็ก่อนกลับบ้านก็แวะให้อาหารปลาเหมือนเดิม ที่บ้านนอกครับเนาะ ที่ต่างจังหวัด ถือว่ามาเที่ยวก็ได้แนวทางพูดในตัวเหมือนเดิมนะครับ เน้นที่แนวทางเหมือนเช่นเคย ปลาเยอะครับเนาะ ไปที่ไหนทุกวันนี้ก็ปลาก็เยอะหมดนะครับเนาะ หนองสาธารณะส่วนใหญ่จะมีปลากันเยอะ เพราะว่าเขตปลอดภัยเขานะครับเนาะ ไม่มีใครรบกวน มีแต่คนให้อาหารนะครับ ปลาเยอะมาก ก็จะได้ไม่เบื่อนะครับเนาะ นานๆ มองหน้ากัน ดูวิวทิวทัศน์ ดูน้ำใสใส ลมพัดเย็นๆ นะครับเนาะ เข้ากันไป อยู่ด้วยกันไปนะครับเนาะ อยู่ด้วยกันไป ให้ครบเวลานะครับเนาะ เราทำ YouTube ก็ต้องทำตามกฎเขานะครับ ไม่ต้องใจร้อนนะครับเนาะ ใจเย็นๆ ก็เดินดูผลเมื่อวานก่อนครับเนาะ เมื่อวานวันพุธที่ผ่านมานะครับเนาะ ฮานอย รอบ 5 โมงนะครับ สองตัวล่างก็ 46 สามตัวบนก็ 930 เผื่อมีคนใหม่เข้ามายังไม่รู้เนาะ บ่าวสามให้แนวทางไปเป็นฮานอยรวมนะครับ ตั้งแต่ 5 โมงถึง 1 ทุ่มนะครับเนาะ หรือว่าสามอรหันต์ที่หลายคนเรียกกันนะครับเนาะ สามรอบนี้ เน้นที่สามรอบนี้นะครับ ถ้าไปออกรอบอื่นก็แสดงว่าไม่มีโชคไม่มีดวงนะครับเนาะ 46 เมื่อวาน 6 เดือนดีมากครับเนาะ6กับ 4 เดือนดีมากเลย 6 มาทุกรอบนะครับเนาะ สุดยอดมากแต่เราจับทาง จับคู่ไม่แม่นนะครับเนาะเสียดาย2ตัวล่าง 46 3 ตัวบนก็ 930 นะครับ 46 กับ 930 46 เราไม่มีนะครับเนาะ แต่ถ้า 36 เราเต็มเต็มแน่นอน ถ้าพี่เขาออก 46 นะครับ 930 เราก็ไม่มีนะครับเนาะ เราเป็น 3113 แทนเฉียดไปอย่างละแต้มนะครับเนาะไม่งั้นในบนได้ล่างเลย 46 เป็น 36 30 เป็น 13 นะครับ เสียดายนะครับเนาะ แล้วก็รอบ6 โมงนะครับ รอบปกตินะครับเนาะที่หลายคนเรียกกัน2ตัวล่างก็ 64 อีกแล้วนะครับเนาะ ตัวเดิมนะครับเนาะเพียงแค่สลับหลักสิบหลักหน่วยเท่านั้น นี่นะครับผมพูดประจำว่าฮานอยออกแล้วออกได้อีกนะครับเนาะไม่เหมือนชาวบ้านเขา เมื่อวานออกแล้ววันนี้ไม่ต้องออกมานะแอดไม่ใช่นะครับเนาะใช้ไม่ได้กับฮานอยนะครับ อาจจะใช้ได้กับรัฐบาลไทย รัฐบาลไทย 99% นะครับเนาะถ้าตัวนี้ออกแล้วงวดที่แล้วงวดนี้ไม่ต้องไปซื้อเลยเนาะ 99% เลย โอกาสมามีน้อยมีแต่น้อยมากครับเนาะ ปีหนึ่งอาจจะมีสักครั้งหนึ่งเผื่อบางปีไม่มีด้วยซ้ำครับเนาะถ้างวดที่แล้วออกงวดนี้ทิ้งได้เลยนะครับเนาะสลับคอ รัฐบาลไทยแต่ใช้ไม่ได้กับฮานอยนะครับ เลขไหลครับเนาะ64ล่างบน034ครับเนาะเสียดายมากครับเนาะ64กับ034 64เราก็ไม่มีเหมือนเดิมครับเนาะก็ตัวเดิมอย่างที่บอก เราก็เป็น3663ไม่ใช่34นะครับเนาะ เสียดาย34ไม่มีครับเนาะ64ก็ไม่มี มาที่รอบ1 ทุ่มนะครับรอบ1 ทุ่ม รอบ VIP ที่หลายคนเรียกกัน2ตัวล่างก็75นะครับ3ตัวก็961 75กับ961 75เราไม่มีนะเพราะเสียดายมาก ของเราเป็น76นะครับ ถ้า76เราเต็มเต็มแน่นอนครับเนาะเฉียดไปอย่างละแต้มนะครับเนาะ งวดแรกก็เฉียด รอบ6 โมงก็เฉียดเฉียดหน้าเฉียดหลังครับเนาะไม่มีโชคครับเนาะ75ก็ออก76ให้76ก็ออก75นะครับ961 61เราก็ได้ไปเด้งหนึ่งนะครับเนาะ61เราเป็นตัวเน้นเล่นว่าเป็นตัวกลับ961ตัวกลับแต่เสียดายเนาะเราเป็น316 316แทนหลักร้อยเราไม่ใช่ไม่มี9นะครับเนาะ ก็ได้ไปเด้งหนึ่งนะครับ61ก็เป็นตัวที่ออกเมื่อวานนะครับที่ผมบอกว่าเป็นตัวเดิมถ้าใครไม่ชอบตัดทิ้งได้เลยที่ผมบอกนะครับเนาะตัดทิ้งได้เลย แต่ผมบอกว่าอย่าเผลอนะครับ อย่าเผลอ ฮานอยออกแล้วออกได้อีกก็เป็นไปตามคาดครับเนาะ เราคาดการณ์ถูกเมื่อวาน ที่วันนี้จะคาดการณ์ถูกไหม ลุ้นไปด้วยกันนะครับ วันนี้เด่น 5 เด่น 1 นะครับ เด่น 5 เด่น 1 จับคู่ก็ 10 12 13 30 32 51 52 53 ทวนอีกครั้งนะครับ ฮานอยวันนี้ เด่น 5 เด่น 1 นะครับ จับคู่ก็ 10 12 13 30 32 51 52 53 นะครับ 8 คู่ 8 คู่นี้ก็ให้เน้นไปที่ 53 51 แล้วก็ 13 นะครับ เน้นให้ 3 คู่นะครับเนาะ ก็ชุด 3 ตัวมีลุ้น 4 ชุดเหมือนเดิมนะครับเนาะ ชุด 3 ตัวก็มี 253 251 213 230 นะครับ 4 ชุด 4 ชุดนี้ก็เน้นไปที่ 250 ไอ้ 253 นะครับเนาะ พูดผิด 253 251 213 นะครับ อ่ะ ขอทวนครับเนาะ สำหรับแนวทางวันนี้ไม่ผิดนะครับเนาะ เมื่อวานลงผิดให้ครับเนาะ จะลงคลิปฮานอยกลายเป็นเอาของลาวพัฒนาไปให้ครับเนาะ ต้องแก้ไขกันนะครับเนาะ มีเอฟซีทักไลน์มาว่าแอดทำไมพูดเป็นฮานอย ทำไมขึ้นเป็นลาวพัฒนา ขึ้นผิดหรือว่าอะไรยังไง เข้าไปรีเช็คดูก็อ๋อ จริงๆครับเนาะ ตาลายครับเนาะ ทำโน่นทำนี่ก็ตาลาย สายตาไม่ดีครับ อายุเยอะขึ้นนะครับเนาะ ก็ทักท้วงมาได้เนาะ ถ้าผิดทักท้วงมาได้ ก็มีเวลาแก้ไขให้นะครับเนาะ ก็ประมาณนี้ อ่ะ เหมือนเดิมนะครับเนาะ ท้ายคลิปสำหรับคนงบน้อยก็ตัวเน้นนะครับ ที่ผมเน้นให้เผื่อมันฟลุกเข้าเหมือนเมื่อวานนะครับเนาะ วันนี้มี 53 51 13 นะครับ เป็นตัวเน้น ส่วนชุด 3 ตัวก็เหมือนกันตัวเดียวกันครับเนาะ แค่หลักร้อยวางข้างหน้าเฉยๆ อ่ะ ก็ฝากไว้แค่นี้ เจอกันคลิปหน้านะครับเนาะ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ